บ้านที่มี Double Master Bedroom ดียังไง วันนี้บอมพามาดูกันครับ และที่นี่นะครับก็คือโครงการ Econ Nature วงแหวนลำลูกกา บ้านแฝดแนวคิดใหม่ ที่เชื่อมโยงทุกฟังก์ชันอย่างลงตัว เดินทางเข้าเมืองสะดวก ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนลำลูกกา ซึ่งโครงการนี้นะครับเขาจะมีแบบบ้านทั้งหมด 4 type ด้วยกัน ส่วน type ที่บอมจะพามาชมวันนี้นะครับก็จะเป็น type Arden ที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง 150 ตารางเมตร แบ่งออกเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ตกแต่งดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงามและก็ลงตัวสุดๆ มีโถงทางเข้าหรือ foyer เหมือนบ้านระดับพรีเมียม แค่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกโปร่งโล่ง ด้วย ceiling ที่สูงเป็นพิเศษถึง 2.7 ถึง 2.8 เมตร ดีไซน์ Open Plan เชื่อมโยงทุกฟังก์ชันมาอย่างลงตัว
ทั้งโซนรับแขก โซนทานอาหาร และก็โซนครัว
รวมไปถึงยังมีห้องอเนกประสงค์หรืออย่างในบ้านตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นห้องไลฟ์สดที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่สุดๆพามาดูชั้นบนกันบ้างนะครับ ขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับ Double Master Bedroom คือมีห้องนอนขนาดใหญ่ถึง 2 ห้อง มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว คือบอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆ และสำหรับห้องนี้นะครับเขายังมีแบ่งโซนแต่งตัวมาให้เราอีกด้วย แถมพื้นที่สวนหลังบ้านที่ใหญ่เป็นพิเศษ สามารถชมวิวสวนได้อย่างเต็มที่ในทุกส่วนของบ้าน ที่จอดรถและส่วนซักล้างเนี่ยเขาก็ใช้โครงสร้างเดียวกับตัวบ้านเลย พร้อมปูกระเบื้องมาให้ด้วย และยังมีเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะเนี่ยที่คอยช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับเรา ขนาดตัวบ้านเนี่ยยังพิเศษขนาดนี้พามาดูส่วนกลางที่เขาเนี่ยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน และนี่นะครับก็คือ O2 Club Clubhouse Style Modern English รูปลักษณ์ทันสมัย ที่มีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ พร้อมกับระบบน้ำล้นแบ่งออกเป็นสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่ มีฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์แบบจัดเต็มรวมไปถึง co-working space ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มานั่งทำงานชิลๆกัน พร้อมกับ kids room นะครับสำหรับน้องๆหนูๆสำหรับการเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบายมาก อยู่ใกล้กับทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น
เชื่อมต่อโซนรามอินทราพระราม9ได้อย่างง่ายดาย
รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันทั้งห้างบิ๊กซีโรงเรียนและก็โรงพยาบาล ฉลอง 25 ปีปริญสิริกับราคาเริ่มต้นเพียง 4.99 ล้านเท่านั้น รีบจองกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลย หรือว่าโทรมาที่ 1753 ได้เลยครับ